ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ วันนี้เป็นวันที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่ามีการลงมติในช่วงเช้า แต่ถ้าท่านไม่ระดมกำลังกันมาเพื่อเป็นองค์ประชุมในช่วงเช้าเนี่ย มันก็เดินต่อลำบากจริงๆนะครับ พวกผมอย่างนี้ครับ อยากให้สภาเดินได้สัปดาห์หน้าเราประชุมกันแล้วมาคุยเจรจาในฐานะวิปสองฝ่ายเพื่อให้สภาเดินได้อย่างราบรื่นส่วนสัปดาห์นี้พวกผมยืนยันครับองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลครับก็ขอท่านดำเนินการตามที่ท่านรังสิมาประสงค์ได้เลยครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสังพุ่มครับพรรคเพื่อไทยผู้แทนจากเมืองสุรินทร์ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะลุกขึ้นมาพูดแล้วนะครับเพราะว่าดูบรรยากาศแล้วจะเดินไปได้ แต่ว่าพอพรรคพวกผมนะครับคุณ รังสิมาพูดเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงไปวันที่เราเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาลนะครับ เราโดนนับในห้องประชุมวันละห้าครั้งห้าเวลา walk out เป็นเรื่องปกติเลยไปดูเทปกันก็ได้ ผมอยากให้ทบทวนวันที่ตัวเองอยู่ฝ่ายค้าน วันที่ตัวเองอยู่ฝ่ายรัฐบาล บางครั้งก็ไม่ใช่เจตนาจะเล่นเกมเล่นอะไรหรอกครับท่านประธาน แต่เราอยากเห็นบรรยากาศเพื่อนผู้แทนมาอย่างนี้แหละครับโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาล ไม่นั้นก็จะเรียกว่าฝ่ายรัฐบาลหรอกครับถ้าผู้แทนน้อยกว่านี่ก็เป็นฝ่ายค้าน เรานี่เลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย แต่เราก็ไม่ทน เราอดทน นะครับอย่าเอาความดีใส่ตัวความช่วยคนอื่น
ครับพอเข้าใจแล้วครับท่านครูมานิตครับ
ผมนี่รับโล่มาสี่ปีนะครับ มาประชุมทุกครั้ง
ครับ
แต่เห็นบรรยากาศท่านประธานก็ตะกี้ผมก็พยายามจะช่วยท่านประธานแต่บังเอิญท่านประธานขอพักสามสิบนาทีก็รับได้ ประการที่สองท่านประธานไหนๆก็หารือแล้วท่านประธานใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วย ผมคิดว่าวันนี้เราต้องทำตารางแล้วครับว่าศุกร์ไหนประชุมศุกร์ไหนไม่ประชุม ถ้าเราประชุมกันมากอย่างนี้นี่ผมคิดว่าสภานี้เที่ยวหน้ากลับมาไม่ถึงครึ่งหรอกครับ เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ลงพื้นที่กัน นะครับผมก็เข้าใจบางคนก็มีธุระในพื้นที่วันศุกร์แต่ว่าเมื่อท่านประธานได้ดำรินัดแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่ แต่ว่าการทำหน้าที่ในในสภาแห่งนี้เนี่ย มันก็ต้องมีคำว่าฝ่ายค้านกับรัฐบาล นะครับแล้วก็ผมเห็นด้วยนะที่ที่วิปทั้งสองฝ่ายไปหารือกันมันจะได้เดินราบรื่น เราไม่อยากให้มีอุบัติเหตุทางสภามันเกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าบางครั้ง มันจำเป็น บางทีท่านประธานก็เคยได้ยินมีเบี้ยค่าประชุมบ้างมีเบี้ยขยันบ้างมีอะไรบ้าง เราก็อยากรู้ว่ามันจริงหรือมันปลอมท่านประธานนะขอบพระคุณมากครับ
ครับ